สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Calculus กันนะครับ กับหัวข้อที่เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ integral หรือปริพันธ์นั่นเองครับ โดยเราจะใช้คู่มือเล่มนี้แหละ เป็นแนวทางในการสำรวจไปด้วยกัน
โอเคครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง เริ่มจากมองแคลคูลัสแบบย้อนกลับกันก่อน แล้วไปทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่าปฏิยานุพันธ์ ไขปริศนาของบวก c ที่หลายคนอาจจะสงสัย ดูความต่างระหว่างฟังก์ชันกับตัวเลข แล้วก็ไปสู่ไฮไลท์เลย คือการหาพื้นที่ และปิดท้ายด้วยพลังที่แท้จริงของแคลคูลัสครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย คือเราจะมองแคลคูลัสแบบย้อนกลับ แต่ก่อนจะไปย้อนกลับเนี่ย เราต้องเข้าใจการเดินไปข้างหน้าก่อนใช่ไหมครับ ซึ่งก็คือเรื่องที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือเรื่องอนุพันธ์หรือ derivative นั่นเอง อย่างที่เรารู้กันนะครับ ถ้าเรามีฟังก์ชัน สมมติว่าเป็น f(x) เท่ากับ x กำลังสอง เวลาเราหาอนุพันธ์ หรือ differentiate มันเนี่ย เราก็จะได้อัตราการเปลี่ยนแปลง หรือพูดง่ายๆ ก็คือความชันของกราฟ ซึ่งก็คือ 2x อันนี้คือการเดินไปข้างหน้า แต่คำถามสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ แล้วถ้าเรามีแค่ผลลัพธ์ล่ะ ถ้าเรารู้แค่ว่าความชันคือ 2x เราจะย้อนกลับไปหาฟังก์ชันเดิมได้ยังไง นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลย การเดินทางย้อนกลับนี่เอง โอเค เมื่อกี้เราตั้งคำถามไปแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้กระบวนการย้อนกลับเนี่ยเขามีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าอะไร
นี่เลยครับ เขาเรียกมันว่า ปฏิยานุพันธ์ หรือ antiderivative ซึ่งชื่อมันก็บอกตรงๆตัวเลยนะ ว่ามันคือการทำสิ่งที่ตรงข้ามกับอนุพันธ์ หรือ derivative ง่ายๆ แค่นั้นเลย
ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างกันสักหน่อยดีกว่าครับ อย่างในตารางนี้เลย ถ้าเรามีฟังก์ชัน f(x) เป็น 2 เราก็ต้องคิดย้อนกลับว่า เอ๊ะ อะไรนะที่ differentiate แล้วได้ 2 คำตอบก็คือ 2x ใช่ไหมครับ หรือถ้าเรามี x อะไรเอ่ย differentiate แล้วได้ x ก็น่าจะเป็น x กำลัง2ส่วน2 เห็นไหมครับ มันเหมือนการคิดย้อนกลับจริง ๆ เอาล่ะ มาถึงจุดที่สำคัญมากๆ เลยครับ คือที่ผ่านมามันอาจจะดูตรงไปตรงมาใช่ไหม แต่จริง ๆ แล้วมันมีรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เรามองข้ามไปไม่ได้เลย และนั่นก็คือปริศนาของเจ้าตัวบวก c นี่แหละครับ ลองคิดตามดูนะครับ ฟังก์ชันพวกนี้ y เท่ากับ x กำลังสอง y เท่ากับ x กำลังสองบวก 5 หรือจะลบ 100 หรือบวกไปเลยล้านหนึ่ง ทั้งหมดนี้เนี่ย พอหาอนุพันธ์ปุ๊บ ได้ 2x เหมือนกันหมดเลย เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไงกัน
คำตอบก็ง่ายนิดเดียวครับ ก็เพราะว่าเวลาเรา differentiate ค่าคงที่ไม่ว่าจะเป็นเลข 5 ลบ 100 หรือล้านหนึ่ง ผลลัพธ์มันเป็นศูนย์เสมอ ดังนั้นไอ้ตัวเลขข้างหลังเนี่ยมันเลยหายไป ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนเรามีกราฟพาราโบลาอันเดียวกันนี่แหละ แต่แค่จับมันเลื่อนขึ้น เลื่อนลง ความชันณจุดเดียวกันมันก็เท่าเดิมเป๊ะๆเลย
เพราะฉะนั้นครับ เพื่อให้คำตอบของเรามันครอบคลุมทุกความเป็นไปได้ นักคณิตศาสตร์เลยบอกว่า งั้นเราก็บวกบวก c เข้าไปซะเลย โดยที่ c เนี่ยเป็นตัวแทนของค่าคงที่อะไรก็ได้ ดังนั้นปฏิยานุพันธ์ที่ถูกต้องจริง ๆ ของ 2x เนี่ยก็คือ x กำลัง2บวก c นี่คือคำตอบที่สมบูรณ์ครับ โอเค พอเรารู้จักบวก c แล้วเนี่ย ตอนนี้เราจะไปกันต่ออีกสเต็ปหนึ่งครับ คือเราจะเปลี่ยนจากฟังก์ชันที่มีตัว c ติดอยู่เนี่ย ไปสู่ตัวเลขที่เป็นค่าเฉพาะเจาะจงกันแล้ว ในโลกของปริพันธ์เนี่ยนะครับ มันมีอยู่ 2 แบบหลักๆ แบบแรกเรียกว่าปริพันธ์ไม่จำกัดเขต หรือ indefinite integral อันนี้คือสิ่งที่เราเพิ่งทำกันไป คือผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นฟังก์ชันที่ยังติดบวก c อยู่ แต่แบบที่ 2 นี่สิครับ ปริพันธ์จำกัดเขต หรือ definite integral สังเกตว่ามันจะมีตัวเลข a กับ b มาด้วย ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละครับ ที่จะให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นตัวเลขเดี่ยวๆเลย ไม่ใช่ฟังก์ชัน แล้วไอ้การที่มันออกมาเป็นตัวเลขเนี่ย มันสำคัญยังไง มันเอาไปทำอะไรได้ นี่แหละครับ คือไฮไลท์ของเรื่องนี้เลย ผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรียนเรื่องนี้ ก็คือเรื่องพื้นที่ครับ ใช่แล้วครับ ตัวเลขเป๊ะๆที่เราได้จากปริพันธ์จำกัดเขตเนี่ย มันคือพื้นที่ใต้กราฟนั่นเองครับ พื้นที่ที่อยู่ระหว่างเส้นโค้งของฟังก์ชัน กับแกน x จากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่ง มันเจ๋งมากเลยนะ และวิธีคำนวณมันก็ไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ ตามหลักของสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีบทมูลฐานของแคลคูลัสเนี่ย มันมีแค่ 4 สเต็ปง่ายๆ คือ 1. หาปฏิยานุพันธ์ f(x) ก่อน 2. เอาขอบบนหรือ b ไปแทนค่า 3. เอาขอบล่างหรือ a ไปแทนค่า แล้วก็ 4. จับผลลัพธ์ 2 อันนั้นมาลบกัน แค่นั้นเลยครับ เห็นไหมครับว่ามันดูง่าย แต่เบื้องหลังความง่ายนี่แหละครับ คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่มากในโลกคณิตศาสตร์เลยนะ คือมันเป็นการเชื่อมโยงสองเรื่องที่ดูไม่น่าจะเกี่ยวกันได้เลย ระหว่างความชันกับพื้นที่เข้าไว้ด้วยกันได้อย่างน่าทึ่ง เอาล่ะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ตอนนี้เรารู้แล้วว่า integral เนี่ย มันใช้หาพื้นที่ได้ แต่เชื่อเถอะค่ะว่าพลังของมันมีมากกว่านั้นเยอะเลย คือไอเดียของการคิดย้อนกลับเนี่ยครับ มันเอาไปประยุกต์ใช้ได้อีกเพียบเลย อย่างเช่น ถ้าเรารู้ความเร็วของวัตถุ เราก็อินทิเกรตย้อนกลับไปหาระยะทางได้ หรือถ้ารู้ความเร่งก็อินทิเกรตกลับไปหาความเร็วได้ มันถูกใช้ในแทบทุกวงการเลยครับ ทั้งฟิสิกส์ วิศวกรรม แม้กระทั่งเศรษฐศาสตร์ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจของมันจริง ๆ นะครับ ปริพันธ์หรืออินทิกรัลเนี่ย มันก็คือเครื่องมือที่พาเราเดินทางย้อนกลับ จากอัตราการเปลี่ยนแปลง กลับไปสู่ปริมาณดั้งเดิม การคิดย้อนกลับนี่แหละครับ คือกุญแจสำคัญที่ปลดล็อกการแก้ปัญหาใหม่ๆ อีกมหาศาลเลย
ทีนี้พอเรามีเครื่องมือที่สามารถเดินทางย้อนกลับจากความชันไปสู่เส้นโค้งได้แล้ว ลองคิดดูสิครับว่ามันยังมีรูปทรงแปลกๆ หรือระบบที่ซับซ้อนอะไรอีกบ้าง ที่ตอนนี้เราสามารถจะวัดค่าและทำความเข้าใจมันได้ มันไม่ใช่แค่การคำนวณแล้วนะครับ แต่มันคือการมองโลกในมุมใหม่ คือการสร้างสิ่งใหญ่ ๆ จากชิ้นส่วนที่เล็กที่สุด แล้วเราจะหยุดจินตนาการถึงความเป็นไปได้ของมันได้ยังไงล่ะครับ